น้องปันปันค่ะ รักคุณแม่ที่สุดเลยค่ะ จะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องน้ำตาลค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกรักคุณแม่ค่ะ คุณแม่คือดวงใจของหนูค่ะใจยังเป็นเด็กดีค่ะ ในโลกเลยค่ะ น้องของขวัญค่ะ มาตั้งใจค่ะ หวานใจเรียน เป็นคนเก่งของคุณแม่ค่ะ Happy Mother's Day ค่ะ หนูขอให้แม่ร่างกายแข็งแรงค่ะ สวยรวยรวยค่ะ เยอะๆนะคะคุณแม่ค่ะ Happy Mother's Day ค่ะ ขายวันแม่ค่ะอานา ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ อานารักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ หนูรักแม่ที่สุด คุณแม่เป็นดวงใจของหนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณแม่ค่ะ Happy Mother's Day ค่ะอาลินจะมาบอกรักคุณแม่ค่ะอาลินรักคุณแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ I love you ไอดีขอให้แม่อุ้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวยรวยๆค่ะ แม่อุ้มที่สุดในโลกเลยค่ะ I love Mom วันนี้แม่เป็นของหนู เลยค่ะตอนเรียนจะเธอเก่งๆช่วยๆแม่และหนูตกใจค่ะ Happy Mother's Day ผมจะมาบอกรักคุณแม่ครับ คุณแม่ครับ ผมฝากจะตั้งใจเรียนหนังสือเจอไมโฟนเป็นเด็กดีของคุณแม่ครับ
Mother's Day วันนี้ผมจะ มาบอกรักคุณแม่ครับ รักแม่ที่สุดในโลกเลยครับแม่คือไอดอลของผมเลย ผมอยากเก่งเหมือนคุณแม่ที่สุด I love Mom วันนี้ผมจะ มาบอกรักคุณแม่ครับคุณแม่เป็นคนที่รักผมที่สุดดูแลผมตั้งแต่ผมเล็กๆตอนนี้ผมโตเป็นหนุ่มแล้วครับ ตั้งใจเรียนคนเก่งของคุณแม่ครับ ผมสัญญาครับ
สวัสดีครับสาธุครับ วันนี้ผมมาบอกรักคุณแม่ครับ แม่คนสวยของผมเป็นคนเก่งจะตั้งใจเรียนตัวแรกตัวเลยน้องได้ไม่ได้ไหมครับรักคุณแม่ครับชื่อนั่นนะครับ ผมจะมาบอกรักคุณแม่ครับ แม่ จะไม่ดื้อไม่ซน แม่จะทำให้คุณแม่ภูมิใจ ครับ แม่เป็น ครับ สวัสดีครับ Happy Mother's Day ผมรักคุณแม่ที่สุดในโลกแม่เลยขอบคุณและตั้งใจเรียนเป็นคนเก่งคนดี จะไม่ดื้อไม่ซนครับ รักแม่ที่สุดครับ บ๊ายบาย
สุขสันต์วันแม่ครับรักแม่ที่สุดในโลกครับตั้งใจเรียนครับเด็กดีของคุณแม่ครับ I love Mom
สุขสันต์วันแม่ครับเน้นต้านตั้งใจเรียน เป็นคนเก่ง ไม่ดื้อ ทำให้คุณแม่ภูมิใจ ผมรักคุณแม่ที่สุดครับ นิวเยียคุณแม่ที่สุดเรียนจะตั้งใจเรียนเป็นคนเก่งคุณแม่ครับ Happy Mother's Day ครับ แม่ครับ ผมมีอะไรจะบอกคุณแม่ครับ จะไม่ดื้อผมจะไม่ซนตั้งใจเรียน คุณแม่ที่สุดในโลกเลยครับ สุขสันต์วันแม่ครับ โอกาคุณแม่ ก็จะไปดื้อโอก็จะตั้งใจเรียน เป็นคนเก่งทำให้คุณแม่ภูมิใจผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ
Happy Mother Day ครับซิต้าจะตั้งใจเรียน เป็นคนเก่งของคุณแม่แม่คุณแม่ภูมิใจ ไม่ดื้อไม่ซนครับ ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ Happy Mother Day ผมรักคุณแม่ที่สุดในโลกครับ ตั้งใจเรียนของคุณแม่ครับ เป็นคนเก่ง เป็นคนดีของคุณแม่ครับ ผมรักแม่ครับ
แม่แม่ครับ I love Mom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  รักแม่ที่สุดในโลก ตั้งใจเรียนไม่ดื้อรักแม่ครับ หนูรักแม่ค่ะหนูจะตั้งใจเรียนจะเป็นเด็กดีของคุณแม่ค่ะรักคุณแม่ที่สุดค่ะ